สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Eraser เหมือนเดิมและก็เกม Free Fire อีกเช่นเคยนะครับผมนะ เอาดิเอาพูดดีๆดีกว่าเอาพูดดีๆ ก็วันนี้ก็วันนี้ก็จะมาเล่น Free Fire นะครับผมเนื่องจากผมไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับต้องขออภัยนะครับผมบ้านผมช่วงนี้ก็ ฝนตกนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนะฮะต้องขออภัยจริงๆครับผม ถ้าวันไหนว่างๆผมก็จะมาทำคลิปนะครับผมวันนี้ก็มาเล่น Free Fire กับเพื่อนนะครับผม เพื่อนคนนี้นะฮะเล่นโหมด สี่ วี สี่ จัดอันดับเหมือนเดิมครับผมถ้า สี่ วี สี่ ธรรมดามันดูธรรมดาเกินไปอะครับก็เลยเล่น rank แม่งเลยครับผม คือผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับผมมันก็แค่ rank มันก็แค่เกมนะครับผม อยากเตือนน้องๆครับผมเวลาเล่นเกมนะครับผมอย่าไปซีเรียสนะครับผมนะ ถ้าซีเรียสแล้วคุณจะหัวร้อนไงครับผม เกมอย่าให้เราอ่ะต้องเล่นเกมครับไม่ใช่ให้เกมอ่ะมาเล่นเรานะฮะ นี่ครับเข้าสู่เกมแล้วครับผม เอาปืน จี สิบแปด ปืนเดิมครับผมปืนต้นตำรับของเรานะฮะ ไปฮะ โอ้ปักอยู่ก็มาแล้วครับมาแล้ว เราน่าจะวิ่งไปทางเออ ดูก่อนไปทางออกขวานิดหนึ่งนะฮะ มันน่าจะวิ่งมาทางขวาแหละ เราต้องระวังตัวให้ดีนะฮะ มันมาหรือยังนะ หายไปไหนวะ นู่นนู่นเจอแล้วฮะ ยิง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  โอ้โหเข้าไปตั้งเยอะ เฮ้ยยิงตัวนั้นดิโอ้โหเล็งผิดไม่เล็งตัวนั้นให้อะครับผม โหเดือดมากครับเดือดมาก เพื่อนเราดาวแล้วด้วย โอ้โหช่วยไม่ทัน อุ้ยมาตรงไหนวะ เดี๋ยวผมคนเดียวยิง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 โอ้โหเข้าไปตั้งเยอะโอ้โหโดนหมัดต่อยตายโอ้โหเอ้ย อนาถเกินเราดิ โดนหมัดต่อยนี่ pro player ป่ะนี่ เนี่ย เอ็ม สิบหก ครับผม pro player ป่ะนี่อ่ะ เจอหมัดต่อยตายครับผมอนาถจริงๆมาแล้วฮะ มันน่าจะมาจาก ทางขวาหรืออะไรหรือเปล่า อุ๊ย เออ ดาวหนึ่ง มาจากไหน เอ้า ยิงจากทางไหนครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่มาจากทางไหนอะ ข้างหลังเหรอ เราต้อง ปั๊มยาก่อนดีกว่าฮะ ของมันแตกแล้วหนึ่งตัวนะฮะ อ้าว เพื่อนเราดาวฮะ ไปแล้ว เพื่อนร่วมทีมผม ไปอีกแล้วฮะ อุ๊ย ข้างหลัง เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้โห มัน มันเล่นเป็นครับผม เล่นเป็นงานมาก pro player ไหมนี่ นักแข่ง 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 เจอนักแข่ง เจอนักแข่ง เราต้องอ้อมหลัง เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆ อุ้ย ลูกซอง ลูกซอง กระโดดยิง โดนไปสาม โอ้โห นัดเดียวรู้เรื่อง โคตรแรง เหลือเพื่อนผมคนเดียวแล้วอะ จะชนะไหม นี่ครับผมเพื่อนผมนะฮะ มาพร้อมกับปืน จี สิบแปด ปืนเดียวฮะ มาเก็บของก่อนฮะ สงสัยน่าจะลืมซื้อไม่ก็อะไรสักอย่างนะฮะ ตอนนี้เพื่อนเราโคตรเสียเปรียบนะครับผม นั่นไงครับมัน ยิงโอ้โห สวยครับผม หนึ่งต่อหนึ่งเท่ากันนะ เก็บไม่ได้ครับนักแข่งคนนี้ แมตช์ที่สองครับ เอ้ย แมตช์ที่สามแล้วสิ เออ แมตช์ที่สามนะฮะ แล้วก็เอาปืน เอ เอ็น เก้าสี่ นะครับผม ปืนนี้ชอบมากถ้ามี skin นะ ถึงจะเหมือนที่ฉีดยุงไปหน่อยก็เถอะครับ ไปฮะ ไปทางซ้าย เจอแล้ว เข้าไปหนึ่งเม็ด โห กระตุกนิดหน่อยครับ กระตุกนิดหน่อย มาคืนแล้ว มาคืนแล้ว ถ้าเกมกระตุกตอนไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เนื่องจากเน็ตที่บ้านช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะ เน็ตล่ม ผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับผมว่าผมใช้ยี่ห้ออะไรนะ เดี๋ยวลิขสิทธิ์ วิ อี อี โอ้โห โคตรแรงเลย pro player pro player นักแข่งแน่นอนเลย มันแรงจังวะ โคตรแรงครับผม มาชุบหน่อย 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 โอ้โห เพื่อนเราก็ตายแล้วด้วย โคตรแรงอ่ะ บอกเลย อ้าว เพื่อนผมไปแล้วหนึ่งคน เฮ้ย หืม โอ้โห สามรุมหนึ่ง มึงเอาทอมสันมาดีกว่า แตกไปหนึ่งเลย อุ้ย จากไหนวะ โอ้โห สองต่อหนึ่ง แมตช์ที่สี่ ต้องไหวดิตานี้ ไอ้บอซื้อได้อันเดียว อืม สุดยอด very good ไปฮะ ทอมสันนะ ครั้งนี้ต้องไม่พลาด นักแข่งเหรอ เดี๋ยวจะตบให้ได้เลย นักแข่งอะ หายไปไหนวะ นักแข่งเล่นเป็นงานมากครับผม เราต้องหา หาก่อนนะฮะ ว่าอยู่ไหน หาบุกบุกฮะ มันหายไปไหนกันวะครับผม หายไปไหนวะ อ๋อ อยู่ฝั่งนั้น อยู่ฝั่งนั้น นั่นไง นั่นไง ตรงหลังคาครับ เห็นนะครับ เข้าไปหลายเม็ดมาก เรียบร้อย ดาวหนึ่ง ไปฮะ มันน่าจะชุบกันอยู่นะครับผม เข้าแตกหนึ่งก่อน อุ้ย ข้างในบ้านก็มี สวย เกือบไม่รอด ปั๊มยาก่อน เจ็บ เจ็บ เจ็บจัด เจ็บมาก เจ็บมาก ยิงแรงมากเลยครับ โอ้ สวย ได้เวลาเจอของจริงครับผม ตบนักแข่งนะฮะ นักแข่งเหรอ นักแข่งเหรอ แค่มีเพื่อนผมก็สบายอยู่แล้ว Free Fire อะ ที่ผมขึ้นแรงค์มาได้นี่เพราะเพื่อนแบกนะครับเนี่ย เราไปทางซ้ายดีกว่าฮะ เราขึ้นมาฮะ เนี่ยปืนโปรแล้วฮะ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นั่นไงฮะ เจอแล้ว เจอแล้วครับผม ออกมาดิ มันอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ยอมออกมาครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็ไม่มีใครอ้อมมา น่าจะอยู่แต่ฝั่งนั้นนะฮะ ยังไงเจอแล้ว ดาวหนึ่ง อ๋อเพื่อนใครใครแตกวะเนี่ย โอ้โห มันอยู่แต่ในนั้นนะครับท่านผู้ชม ไม่ออกมาครับผม เพื่อนผมถึงกับเข้าไปยิงฮะ โหโดนยิงกลับมาด้วย ดาวฮะ เพื่อนผมดาวไปแล้วหนึ่งตัวฮะ หายไปไหนกันหมด อ้าวเพื่อนดาว มันไงเจอแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยกดไม่ติดกดไม่ติดยิงดิ เออดาวหนึ่งดาวอีกหนึ่งฮะ อีกตัวหนึ่งอะ ซ้ำตัวนี้ก่อน ไม่ชุบไม่ชุบเหลือตัวเดียวฮะ อ้าวเหลือผมคนเดียวฮะเพื่อนผมดาวไปแล้ว ตอนนี้ครับหนึ่งหนึ่งครับผมหนึ่งหนึ่งกับนักแข่งครับผม เอาอะจะชนะไหมตานี้ ปั๊มยาก่อนให้เลือดเต็มดีกว่า เหลือหนึ่งไว้เผื่อพลาดนะครับผม เราต้องรอถึงวงสุดท้ายไหมเนี่ย ผมปาระเบิดมา เราอย่าหนีครับผมถ้าหนีเราน่าจะโดนนะยอมโดนระเบิดดีกว่าฮะ ไปปั๊มไม่ปั๊มไม่ปั๊มโอ้ยตั้งไอวอลเป็นเป็นงานเป็นงานเป็นงาน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เข้าไปหลายเม็ดเข้าไปหลายเม็ด อุ้ยเจ็บโอ้โหเลือดเหลือ เลือดเหลือยี่สิบห้าตั้งไอวอลปิดไปก่อนตั้งไอวอลปิดไปก่อน อันนี้แหละมันน่าจะปั๊มยาอยู่นะ แต่ไม่นี่แหละใช้เวลากระโดดยิงเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งโอ้โห หนึ่งหนึ่งนะครับ ด้วยสมองอันชาญฉลาดครับผม แมตช์สุดท้ายจะสุดท้ายหรือไม่รอดูกันนะเกาะสาม ไอวอลเยอะๆเลยตานี้ระเบิดด้วยนิดหน่อยฮะ โอเคครับเตรียมนะฮะ ไป อ้าวกดไม่ติดเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ช่วงนี้โทรศัพท์ชอบเป็นไรไม่รู้มันกดไม่ติดตลอดเลยอ่ะ มันเล่น Free Fire ยากตั้งไอวอลไปก่อน เนี่ยเจอแล้ว โดนโดนโดนหลายเม็ดอยู่ ดาวหนึ่งฮะ มันชุบกันแล้วว่า อืมดาวอีกหนึ่ง ไปแล้วสอง น่าจะชุบเพื่อนกันอยู่อะ อยู่ในในบ้านอีกแล้วครับผมเราต้อง ปาระเบิดไปหน่อยฮะ อืมอยู่แต่ในบ้านนักอยู่แต่ในบ้านนัก เอาไปอีกลูกเอาไปอีกลูก ดาวอีกหนึ่ง แต่อีกหนึ่งฮะ เฮ้ยระเบิดระเบิด โอ้โหโคตรแรงกูเจ็บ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  ตายสองฮะปาระเบิด skill การปาระเบิดนี่บอกเลยไม่เหมือนใคร แล้วมันหายไปไหนแล้ว อยู่แถวนี้แหละ น่าอยู่ข้างบนนะ วงมาแล้วครับผมเดี๋ยวมันก็ต้องลงมาแน่นอน อืมอยู่แถวนี้แหละ เอาระเบิดไปกินอืม ต้องหนีแล้วต้องหนีแล้ว เราขึ้นไปข้างบนดีกว่า เดี๋ยวมันก็ต้องลงมา เอ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่นู่น เจอแล้ว อุ้ยดาว โอ้โห มาจากไหนวะเนี่ย สวยเพื่อน สุดยอด ว้าว สุดยอด สุดยอด ชนะว่ะ ชนะ เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ ไม่ใช่ธรรมดานะเพื่อนของผมอะ เพื่อนผมมีแต่แบบเก่งๆครับผม ตบนักแข่งมาหลายคนแล้วอะครับ อืม ก็ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับคลิป Free Fire ครับผมมากับเพื่อนอีกเช่นเคยนะครับผม ถ้าอยากให้มีคลิปแนวแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม ถ้าอยากชมคลิปใหม่ๆนะครับผม ถ้าไม่อยากชมก็กดไปเถอะครับผม นะ ต้องขอตัวก่อนนะครับผม ครับ สวัสดีครับ